โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้จะทำน่องไก่ทอด จะทำน่องไก่ทอดฝากไปให้หลานนะคะ เพราะวันนี้หลานบอกว่าหลานจะมาก็เลยเตรียมน่องไก่เอาไว้ว่าจะทอดให้หลานกิน วันนี้หลานไม่มาก็เลยจะฝาก เพื่อนลูกสาวไปให้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำน่องไก่กัน โอเค แล้วก็จะมี น่องไก่ เดี๋ยวเราแกะน่องไก่ก่อนนะคะ ล้าง เราเอาเกลือล้างนะคะ เอาเกลือล้างดับคาว เอาเกลือล้างดับคาว โอเค เราไม่ทำหมดนะคะ ทำเฉพาะที่จะฝากไปให้หลาน แล้วก็เครื่องปรุงของเราก็จะมี มันจะเป็นผง ก็จะมี พริกไทย มีเกลือ ผสมเข้าไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เทลงไป แล้วก็ซอส โอเค เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำมันทิ้งเอาไว้เลยนะคะ เราจะตั้งน้ำมันทิ้งเอาไว้ เครื่องปรุงของเรามีแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ จะใส่ คาตาคุริโกะหรือว่าแป้งมันนะคะ คาตาคุริโกะ แป้งมัน แล้วก็แป้งเทมปุระ แป้งทอดกรอบ เทลงไป ให้ปริมาณเท่าๆกัน เราไม่ต้องผสมน้ำนะคะ เพราะว่าไก่ที่เราล้างขึ้นมามันมีน้ำอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราผสมไก่เอาน้ำลงไปผสมเนี่ย มันจะเละเกินไป เนี่ยแล้วเราเทซอสลงไปมันก็ มีน้ำอยู่แล้วนะคะ โอเค ไก่มันก็จะทอดกรอบ น่าอร่อยคือถ้าเกิดว่าเราผสมน้ำลงไปเนี่ยมันก็จะทอดได้ไม่กรอบไม่อร่อย ไม่ต้องผสมน้ำเลยนะคะคือเราไม่ใส่กระเทียมดองเพราะเด็กไม่กินกระเทียมนะคะเราก็เลยไม่ใส่กระเทียม นะคะ โอเค เราก็ดูว่าน้ำมันได้ที่หรือยัง โอเคเราไม่ต้องให้น้ำมันร้อนมาก เพราะว่าถ้าร้อนมากเนี่ย มันก็จะ ทอดได้ ข้างในจะไม่สุกมันจะสุกข้างนอกก่อนนะคะเราจะค่อยๆเราจะทำไฟ อ่อนๆ ทำไฟอ่อนๆค่อยๆทอดไปนะคะ คือเราไม่ต้องให้แป้งติดกับไก่ให้มันมากไปนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้โอเคน้ำมันได้ที่ละ คือถ้ามันแข็งเกินไปเราอยากจะใส่น้ำก็แค่เอาน้ำแตะๆมือมาลงผสมเท่านั้นเองอย่าผสมมากอย่าใส่น้ำมาก คือกระทะเราใหญ่เราใส่ได้หมดเลย โอเค แล้ว นี่เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ นี่ประมาณนี้ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ไฟอ่อนๆ ก็จะใช้ เวลาอยู่ประมาณ 10 กว่านาทีนะคะในการทอด เพราะว่าถ้าเราไฟแรงเนี่ย ข้างนอกสุกข้างในไม่สุกเลย มันยังจะแดงอยู่ เราก็จะ กลับไปกลับมาให้มันร้อนทั่วถึง มันร้อนทั่วถึง เดี๋ยวเรามาดูตอน สุกแล้วนะคะ โอเค ไก่เราก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เหลืองน่าทานแล้วค่ะ ถ้าเหลืองมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะไหม้ คือคิดว่าข้างในก็คงโอเคแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราทอดมาก็10 กว่านาทีแล้ว คือเราใช้ไฟอ่อนๆ โอเค กว่าจะไปถึงมือหลานข้างในก็คงสุกแล้วล่ะค่ะ นี่เราขึ้นเลยนะคะ ตักขึ้นเลยแล้วก็จะมีกระดาษซับมัน ปูรองเอาไว้ กระดาษซับน้ำมัน โอเค ขึ้นเลยค่ะ โฉมหน้า น่องไก่ทอดของ นิ่มวันนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวฝากไปให้หลาน